สวัสดีครับผมพายเมชชิน Channel ครับผมนี่ อันนี้ก็เครื่องตอกตุ้มออโต้ ระบบไฮดรอลิกนะครับผมกับแบบโครงนะครับ โยนตุ้ม แต่หน้างานเละมากเลยครับผมนี่ อันนี้เป็นโรงงานพี่จีนเขา อยู่ที่นิคมบางปะอินนะครับ แต่ของเขาใช้เป็นเข็ม square นะครับผมก่อสร้างรูปแบบเดียวกันเนี่ยครับ แต่หน้างานเละอย่างเดียวดู ดู track แมคโครครับผม มิด track เลยครับดินเลน อันนี้ก็ทำงานไม่ได้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันมันจมนะครับมันทรุดเดี๋ยว ตุ่มขึ้นยอดแล้วมันจะล้มเอานะครับผม เคยมี ข่าวล้มมาเยอะแล้วนะครับผมนี่อันตรายมากนะครับผมนี่ดินเละๆแบบนี้ เวลาตอกเข็มแล้วยกตุ้มขึ้นยอดนะครับ หน้าคว่ำนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ แมคโครก็รื้อแผ่นอยู่ แผ่นเหล็กจมอยู่เนี่ยเยอะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม โอเคครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ